วันนี้เป็นมือสุดท้ายนะครับกับคุณ งาน หมดวาระของคุณพ่อไม้อาสาวิเศษเท่านะครับก็ถือว่ามือสุดท้ายนะครับคุณลอยวันนะครับก็คือรอคนนี้จักคุณลอยวันเพิ่นละนะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็เก็บอัฐินะครับคุณพ่อนะครับ ครับนะครับผมเบิ่งแล้วสมบูรณ์กว่าอยู่ทั้งพุ่นนะพุ่นทั้งพุ่นเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆทั้งพุ่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้จังซี่คือเฮานะครับผม ไปหลายหม่องก็เห็นหลายบอนนะครับเห็นบ้านเฮานี่มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมเพรียงนะครับ ก็ถือว่า นะครับไปขายขายสดๆนะครับ ทั้งพุ่นได้สิบบาทอยู่ดอกกิโลละสิบบาทอยู่นะครับเขาให้ผมสิบบาทอยู่ดอกทั้งพุ่นทั้งเฮาว่าเก้าบาทห้าสิบนะครับก็สิอยู่ราวๆนี่ล่ะ เพราะว่ารัฐบาลเฮาบ่มั่นคงนะครับรัฐบาลเฮา บ่มั่นคงปานใดนะครับมันก็เลยการจำหน่ายเขา ตลาดส่งออกบ่มีนะครับมันตก ยุคพายเหือน้ำเข้ามาเป็นว่านะครับ ตกยุคพายเหือน้ำเข้า ครับ พอใจมากก็ถามข่าวทุกสุขกันไปกับแม่ใหญ่ก็ถามทุกสุขกันไปจังซี่ล่ะมาคุยกัน แตกแยกบ่สร้างความแตกแยก นะครับบ่ว่าสถาบันครอบครัวคือกันถ้าครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันนำสร้างความอบอุ่นสร้างความมั่นใจ ให้กับ พี่น้องชุมชนนะครับ งบทั้งนั้นทั้งนี้ก็ล้นมาหาถ้าชุมชนเราเข้มแข็งนะครับ นี่พี่น้องเขาก็มาหลายนะครับก็ดีใจนะครับเห็นแล้วหลายๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บางครั้งผมอาจจะบ่ฮู้จักเด้อก็อย่าว่าผมนะครับอย่าว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ผิดพลาดไปสิ่งบ่ดีบ่งามนะครับผม ดีใจหลายหลายนะครับแต่ละว่าบางหม่องบ่เห็นนะครับบางหม่องจะบ่เห็นจังซี่นะครับบ่ว่าทั้งใดละทั้งบ้านผมผลละเว้ามากก็ถือว่าขายหน้าทั้งบ้าน ลองหม่องนี้บ่แซ่บก็สิบ่แซ่บเพราะว่า มันบ่ทันถึงเวลาก็ต้องฉันนะครับเอาใจสู่ทาง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันพี่น้องคู่คนนะครับ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิภูตังมหิทิงปุเตนะเทระภุชเกนะธรรมาปยันตุอิตุปเตสวิติภกาภิดานังญาณากเตนะวิตินาจิตวัง โตตันเตชะสาปมตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมฆะสุขังอธิกมยนโร สัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายะสัพพปานินังปุเรนตวา กินน้ำ
เอาตา ตายหา บัมบัมบัม